สวัสดีครับ เหล่าเซียนนะครับผม มื้อนี้อยู่กับช่องโพธิ์ศิริ ฟาร์มนะครับ มื้อนี้นะครับบ่ได้มาตัดหญ้า บ่ได้มาเลี้ยงงัวนะครับ มื้อนี้สิมาถางป่านะครับ ปลูกบักอึนะครับผม แต่ก่อนอื่นเลยเฮามาพ้ออาหารสุดพิเศษครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งก่อนครับ ได้ยินเสียงบ่ครับ บึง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 อยู่ครับ พู้นครับ ข้างในพู้นครับ เห็นบ่ครับ พู้น เป็นฮังนิ่มนะครับ มีสองฮังนะครับ อีกฮังหนึ่งอยู่นี่ครับ นี่ครับ อีกฮังหนึ่งใหญ่ๆ เลยครับ เบิ่ง ฮังนี้ใหญ่แฮงครับ โอ้ย ได้แนวไปใส่หัวเข่ามื้อแลงแล้วครับ เขาเอิ้นว่าอิหยังนะครับ ไอ้ยายข้าวสากนะครับผม ยายข้าวสาก เดี๋ยววิธีการนะครับ เบิ่งยูทูบมาเบิ่งหั้นนะครับ จากเหล่าเซียนนะครับผม เดี๋ยวเฮาสิไปลองกันนะครับ มีแค่นี้นะครับผม นี่ จั่งใด๋น้อบาด คือบ่ขวนล่ะ บ่ติด โอ้ มันซื่น มันซื่น บ่ติดครับ บ่ติด โอ้ หาเหยื่อใหม่ก่อนครับผม เดี๋ยวเฮาไปหาอันแนวมาใหม่ก่อนครับผม เดี๋ยวกลับมาครับ ขออนุญาตไปหาอุปกรณ์ก่อนนะครับผม นี่ครับ ฮังมันนะครับ ตัวนี้ที่สิเอาก็เพราะว่ามันล้มนะครับ พอกับพออยากเหลือไว้อยู่นะครับ แต่ฮังนั่นที่เหลือไว้นะครับ ฮังอยู่กกขี้เหล็กนะครับ เหลือไว้ เพราะว่าสิปลูกบักอื้อนะครับ ปลูกบักอื้อแล้วก็เฮาต้องการสัตว์แมลงแนวนี้นะครับ ไปผสมเกสรนะครับ อันนี้คือคิดไว้การไกลนะครับ โดยที่ว่าเฮาบ่ได้จ้างคนมาผสมเกสรนะครับผม นี่ครับ ตัวนี้นะครับ ผมจดลิขสิทธิ์ไว้แล้วนะครับ นี่ ไอ้ฮังนี่นะครับ นี่ นี่ฮังมัน เห็นบ่นอ นี่ครับ ฮังนี้นะครับ ฮังนี้ผมจดลิขสิทธิ์ไว้แล้วนะครับ ผู้ใดเห็นคลิปนี้นะครับ มันเป็นของผมนะครับ ผมสิเขียนชื่อไว้กกขี้เหล็กนี่เด้อครับเด้อ อย่าเด้อครับเด้อ แต่ผมฮังนี่ผมสิเอานะครับ ไปใส่ห่อข้าวน้อยนะครับผม ให้ย่า ไปถ้าไปย้ายข้าวสากมื้อแลงนะครับผม นี่ฮังนี่ ตัวนี้เป็นฮังใหญ่นะครับผม ครับ แล้วก็ไปเอาฟางมาครับ เศษฟางมานะครับ สาธุให้ลูกให้หลาน ไปใส่ห่อข้าวน้อยเด้อ คือบ่ติดล่ะ นี่ครับ ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ครับ เดี๋ยวเอาไปให้ย่านะครับ ใส่ห่อข้าวน้อยนะครับผม นี่ เรียบร้อยนะครับ กะสิบ่ซิมนะครับผม เพราะว่าบ่ค่อยมักนะครับ มันหวาน บ่ค่อยกินของหวานนะครับ นี่ กะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มาเบิ่งพวกอันนี้ครับ นี่ครับ พวกนี้กะสิอยู่นี่นะครับ เพิ่นกะสิไปสร้างไปเฮ็ดฮังใหม่นะครับผม เพราะว่าผมเหลือไว้ฮังหนึ่งนะครับ เหลือไว้ฮังหนึ่ง ฮังนี่สิเอาไปใส่ห่อไข่น้อยนะครับผม นี่ เดี๋ยวเราเอาไปเก็บไว้นะครับผม ไป